สวัสดีครับ มื้อเช้าผมไส่เบ็ดไว้นะ ค่ำมาก็เลยสิมาหายาม ไปเบิ่งนำกันเด้อครับว่าสิหมานบ่
สิมาหายามเบ็ดครับ ไส่เบ็ดกบไว้กับแงบ กับเบ็ดปลา ใส่อยู่นานะครับ ติดตามเบิ่งว่ามันสิได้หยังบ่ ตามมาชมเบิ่งครับ โอ้ ขี้เหยียบ ขี้เหยียบ
มา
โอ้ย กระโดดแล้ว ไปแล้ว
งามแบบ
พอดีอย่าลงไปเด้อ
บ่หล่อน บ่หล่อนไป
ปลาบ่ได้ปลาแล้ว โอ้ย มันบ่
หลังนี่
อุ้ย หลังนี้ได้ปะ
หมูบ่รู้อะ
ใส่ ใส่ หลังนี้หมูพะนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนะ สิติดปะ ห้อยดึงอยู่จ้ะ เบิ่งนำกันเด้อ ดูนำกันพี่น้อง
ว้าย
<laughs> ของหยา โอ้ย ว่าถือพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งหลังใหม่
แม่ล่ะสิหากบ แม่เป็นคนหา
หมูซิ่ง หมูซิ่ง
ปลา ใช่ เป็นคนหาปลาล่ะ เป็นคนหากบ โอเคบ่แม่
ครับ
โอเคบ่
โอเค โอเค
แม่
เบิ่งหลังใหม่กันจ้า
ฮะ
ไป
แม่เฮ็ด
เห็ดเบื่อ มา ย่างมาทางพี่เอาดิ
ถ้ามันเจ้าเบื่อแล้วเขาเก็บบ่
บัว มันกินบ่ได้
มันก็กินบ่ได้ มันเป็นเห็ดกินบ่ได้บ่
แม่น
มันก็เป็นเห็ดกินบ่ได้หาแม่
หลังนี้เป็นจั่งใด หลังนี้บ่ทันกิน
กบขึ้นโดดหลายอยู่ว่ามันไปกินเดี๋ยวเดี๋ยว
กบขึ้นมาหลายแหง ตอนกลางคืนกบขึ้นมาหลายหาแม่ ฮะ หาแม่กุ้ง อันนี้น่ารัก
อุ้ย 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 ติดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง เอาดิ เอาดิ ติดแล้ว ติดแล้ว
โอ้
เด้ โอ้ย มาแล้วพี่น้อง นี่ นี่จ้า มัน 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 ตัวเล็กแหกมันจ้าพี่น้อง
กบ
เดี๋ยวมันสิหลุด หลุด
ลาสิกำ
โอ้ มันสิเปื้อนมือ
ใส่ถุง
มันสิเหนียวแตก
เอา จับ จับถุง
เราอยากจับกบมา
เอา มันสิหลุด เอา
จับเอา บักหลาจับเอาบัดนี้
เอาแม่ แม่ พ่อ แม่จับ
นั่น เดี๋ยวแต่ว่าอยากจับแล้วบ่จับ
อุ้ย อยากจับกบ พ่อได้
มาแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก็ตกน้ำ
บอกว่าอย่าไปมัวไปขึ้นเรื่องพุ่นเลยไป
เสียงกบกับเสียงจิ้งหรีด
นะติดตามเบิ่ง
ไม่ยัง
เอามันบ่ลง
ใส่ยังสั้น
ถ้ามันกระโดดมันงับ
หลังนี่บุ
จับเลย
ทางนี้บ่ติดติ
ห้อยกินอยู่แต่ว่าติด
เออ
เปลี่ยน
จับ
เหยื่อ
จับ แล้วกบกระโดดมันงับ ถ้า ปลามันกระโดดมันงับพ่อจับเลย
ห้อยกินง่ายพี่น้องแต่บ่ติด
ถ้าปลากบกระโดดถ้าปลากระโดดมันงับเงียพ่อจับเลยค่ะ ปลาถ้ากบ มา กระโดดกินเงีย เราจะจับเองพ่อ
ไปย่างย่างย่าง
เราจับกบ
โอ้ยไปก่อนเด้
เฮ้ยไส้เดือนบ่ทันตาย
อย่างดีๆมันสิตกน้ำ ย่างเบิ่งหนทาง
อิหยังวะ
ย่าง
ตอนนั้นอิหยังวะ เสียงอิหยัง
ย่างเบิ่งทางนั่นน่ะนะ อย่าไปไกลน้ำหลาย
เงี้ยหลอดบน
เหยียบขี่กระเดียง เหยียบ มาไปแม่หลายอยู่ข้างหน้าแม่ แม่อยู่ พ่ออยู่ข้างหน้าหลาหลาอยู่ข้างหน้าแม่แม่อยู่ข้างหลังหลา
ไปขึ้นไป
แล้วหลาอยู่ข้างหลังพ่อ พ่อแม่อยู่ข้างหลังหลาสุกเลยหลาแม่อยู่ข้างหลัง
หลังนี้บ่ถือ ย่างดีๆย่างดีๆ
ยังเบ็ดจังซี่ ปลาสิ ปลาจังเบ็ด
ปลาติดึง
เป็นเงินปลา เป็นเบื้องหน้า
เบิดแล้วแม่นบ่นี่
เบ็ดละ
ใส่ตัวอยู่สาแม่นบ่
เหยียดนี่ทำ
โอ้มื้อนี้ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ได้กบตัวหนึ่งค่ะนี่ค่ะ
ลายอยากเอาจับกบมันนี่นะ มันนี่ลายอยากจับกบขึ้นไป
ไปขึ้นไปวุ้ย
ไปขึ้นไปโน่น
ฮะ
ขึ้นไปทางเทิง
เฮ้ย ข้างขา รอบนี้แม่อยู่ข้างหลังรอบนี้ลายอยู่ข้างหน้าแม่ หน้าหนาเลย รอบนี้ลายอยู่ข้างหน้าพ่อ อันนี้ ไป นี่ลง ถึงแม่นอนบ่ อยากจับกบ แต่อยากได้กบแล้ว สาม สี่โต
เนี่ยคือบ่เข้าวะ
อยากเอากบสี่โต
ใส่แงบใส่ใส่
นี่เด้ เราอยู่หันเลย
เอาดิเย็บไปหมอ
เนื้อตากบอยู่คุณ
ใส่ซ้ำนี่ติเอา มาปิดไหมเอา
เอา ติดให้ยัง
กลับบ้านละสิ
เอาก็ปิดนี่ตัวก็สิลงมาอีกตัว
กลับบ้านละสิ บ่
ครับ
ฮะ
แย่งนี่ครับติดกบน้อยตัวเดียวครับ
กลับ สิกลับบ้านละสิ
ครับฝากติดตามรับชมนะครับไอ้
กลั
เงินเสามาติดตามเบิ่งว่ามันสิได้
บบ้านละสิพ่
บ่ครับหมูเงินเสา
อกลับบ้านละสิ พ่อกลับบ้านละบ่
มาเบิ่งอีกเที่ยนึงเนาะครับ
พ่อกลับ
ครับยามเช้ามายามเบิ่งอีกเที่ยนึงครับมีหยังครับหมุน อุ้ยทางนี้ หลง ทางนั้นก็หล่นกบ กบก็หล่น มันบ่แม่น
บาด <laughs> เฮ็ดอันนี้มาหลายแท้
มีกัน
ติดบางหลางได้เห็ด
มันคือสวย โอ้ยติดตัวนี้
ได้บ่ โอ้หมานี่พี่น้อง มีจักตัว
ตัวนึง
โอ้นะคะตัวใหญ่ๆนี่ค่ะ <laughs> โอ้ยตัวหนึ่งแต่มันแล้วมันแล้วพี่น้อง นี่ค่ะเมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่งแต่นี่มัน ติดอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยห้อยหลุด
อันนี้บ่ถือจ้า
มันหลุด โอ้โหกบกินมันจะเปลี่ยนหมดเลย
กบกินติ
มันเปลี่ยน
ที่ดินเปลี่ยนเลย
เนี่ย เป็นเปลี่ยน
อันนั้นติดปลาบ่ บ่อนยุ่น นั่นบ่อนยุ่น
ปลา โอ้ยกิน
หึ
โอ้ยกินทีหลัง โอ้ยกินหน่อย
ปลาเข็ง <laughs> นี่พี่น้อง ปลาเข็งเลยปลาเข็งตัวหนึ่ง
เฮ้ยคน
ปลาเข็ง
ระวังหัวนะ
เปิดตัวใหญ่แต่กบแม่เบิ่ง <laughs> อ้วนคัก <laughs> นะคะตัวใหญ่พี่น้อง ติดยังล่ะ
ปลา
ยังล่ะ
ปลาค่อน้อย
ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่ออีกแล้วสองตัว เสียงกับปลาช่อน กบ
อยู่ต้องเด็ก
<coughs>
ห้อยกบคักๆ รุ่นกุ้ง
ฮะ
ห้อยกบบ่แม่นห้อยหมา
เป็นหยัง
ด้นออกไหม
ติกบใหญ่ติ
แม่น
กบใหญ่หมุนออก
มันคือเป็นฟองหลาย
เรียบเบิดแล้วพี่น้อง นี่ละเช้านี่จ้ะ ผลงานเช้านี้ก็ได้นี่ค่ะ เด็กกบใหญ่ตัวหนึ่งปลาคอน้อยแล้วก็ปลาเข็งได้สามตัวจ้า เนี่ยค่ะ ประมาณปันไดพี่น้องมันขึ้นได้กบตัวหนึ่งยามมื้อเช้าก็ได้กบอีกตัวหนึ่งกับปลาสองตัวจ้า มาปิด
ครับก็ขอติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ นี่แหละแต่ช่วงนี้นะครับ สามเตรียม
นี่ค่ะกบใหญ่